แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ลาบ ลาบปูเป็นตาแซ่บว่าพี่น้อง ลาบ
หอมค่ะ
ลาบ
ลาบกะปูจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับแม่ต้อมจะทำ
ทำอะไรจ๊ะ
กับปูลาบกับปู แม่ต้อมสายหัวแม่ครัวอารมณ์ดีจะลาบกับปูนะวันนี้ เราก็สิใส่ไฟ เอามาอูใส่ไฟให้มันสุก มันแข็งๆแล้วเราก็สิเอาออกไป ปรุง
ใส่ไฟแห้งหรือไฟอ่อน
ใส่จังได้ก็ได้อ่อนก็ได้แห้งก็ได้ มันสิอ่อนละเอียดนี่เพราะว่ามันล่ม
ๆอหย่างน่ะ
ตำเอาน้ำมันอู สิเอาไปละ
มันสิแคนเข้าบ่บัด
อืม อย่างเราก็ไป นี่ผักหอมบ่เจียงละ
ได้ซื้อบ่ อ๋อ
มีบ่อยู่ มีอยู่ในอาหารก็มีผักบัว มีดอก ได้อยู่ หอมแขกใส่น้ำ หอยบ่ได้อูเด้อนี่ลาบ อูก็ใส่เครื่องต่างหากก็เนาะอันนี้ลาบก็ใส่ข้าวคั่ว อูก็อูใส่ผักบัวผักชี เนื้อไหม้พุ่นละจังสิอู นี่คือลาบ มันก็สิแขนขึ้นเห็นบ่ เป็นมัน เฮาเฮ็ดวุ้นนี่ละ
ค่อยๆคนไปเรื่อยๆบ่ให้มันติดหม้อ
อืม น้ำมันมันก็โพดโพดเด้
แบบหอมขนาดว่าพ่อท่านได้ใส่หยังหอมอีปูไหม มันมัน
สิอูน้ำอยู่ อูแล้วจังเอาไปทายให้เตี้ยกิน แม่นบ่ อูสิอูไป จำดองมันนำเมื่อคืนอู เต็มจาน มันมัน มาเด้อเฮ็ดให้ลูกกินเด้ เพราะว่าเขา เขาบ่ทันกินข้าวไหม ลูกตัวกินข้าวอยู่ไส
กินแต่เที่ยงหมดแล้วแล้วว่าแล้วมาถ่ายกินข้าวอยู่งานเจ้านายยายก็เฮ็ดแนวสู่กินแล้วว่ะ
ก็อันทอดสิ้นหลอด กับปูกับปูแล้วให้กินขึ้น
อยู่กรุงเทพแล้วก็เวียบแต่สิ้นหลอดกิน <laughs> ข้าวต้ม
กินข้าวต้มดิ
อันสิ้นหลอดไปนะยายยุ่ยเมาเกือบมันเบิด
เบิ่งคลิปเลยอยู่ มายำกรอบกรอบกรอบอยู่ มันก็สิแขนเป็นสิ ใส่ไฟ แต่ว่าลาบมันก็สิบ่เบิดดอกยิงยิงอยากออมมันอยู่บ่ เอาอันเอาแนวมาใส่ติล่ะมันออมกับ เออเอามาแม่ตักให้เอาหยังมาใส่ ถ้วยหรือเอาหม้อก็ได้หม้อน้อยนั่นมาตักใส่ก็ตำเคียงใส่กัน สิเฮ็ดให้กินนะแม่
มันมัน
ผักบัวมีอยู่โอ้ย เออ
นี่มันจะแซ่บอยู่เด่น แบ่งเอาไว้อูพอพี่น้องหลายค่ะ
อืม อะไรมันลาบพอเบิด
อืม
ทำนี่ก็พอลาบ
นี่แบ่งได้สองหม้อเห็ดอูก็เห็ดลาบ
อันนี้ลาบ อันนี้สิออมออมใส่ผักซี่ ลูกสาวใหญ่ก็อยากออม สาว
ลูกสาวน้อยอยากลาบบ่
สาวหน่อยอยากลาบสาวกลางก็อยากลาบ มื้อนี้ก็สิออมลาบอู
กระปู
กับปู
เมนูกระปูอย่างเดียว
เมนูกับปู พี่น้องแล้วแล้วอู้แล้วแล้วก็สิลาบกันต่อบัดนี้ ใส่เครื่องปรุง ใส่หอม
อืมผักยังแน่นี่
หอม หอมจีน หอมแดง ใส่พริก เผ็ดแล้วเนาะ
แต่เผ็ดหลายเด้อเจ๊เยา กินบ่ได้ เราบ่กินเผ็ด
กินเผ็ดบ่ได้ ใส่น้ำปลา เกลือ รส ผงนัว ข้าวคั่วนี่ละแซ่บน้องข้าวคั่วนี่ละพี่น้องลาบก็ได้
การโคเลโคเล
ลืมเอาอ่อนหอมแดงมาใส่กัน ซีมดู
ไงบ้างจ๊ะ แซ่บหรือยัง
แซ่บแล้วครับ อร่อย เสร็จเรียบร้อย แล้วแล้วพี่น้องอันนี้ลาบ ลาบปูเป็นตาแซ่บว่าพี่น้อง ลาบ
หอมค่ะ
ลาบ
ลาบกะปูจ้า
พี่น้องแล้วแล้วอู้แล้วแล้วก็สิลาบกันต่อบัดนี้ ใส่เครื่องปรุง ใส่หอม
อืมผักยังแน่นี่
หอม หอมจีน หอมแดง ใส่พริก เผ็ดแล้วเนาะ
ใส่เผ็ดหลายเด้อเจ๊ยาว <laughs> กินบ่ได้ ดาวบ่กินเผ็ด
ปลากินเผ็ดบ่ได้ติ ใส่น้ำปลา เกลือ รส ผงนัว ข้าวคั่วนี่ละแซ่บน้องข้าวคั่วนี่ละพี่น้องลาบก็ได้
การโคเลโคเล
ลืมเอาอ่อนหอมแดงมาใส่กัน ซีมดู
ไงบ้างจ๊ะ แซ่บหรือยัง
แซ่บแล้วครับ อร่อย เสร็จเรียบร้อย แล้วแล้วพี่น้องอันนี้ลาบ ลาบปูเป็นตาแซ่บว่าพี่น้อง ลาบ
หอมค่ะ
ลาบ
ลาบกะปูจ้า